จังหวัดกาฬสินธุ์โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์เทศบาลตำบลโพนสภาวัฒนธรรมตำบลโพนและภาคีเครือข่ายของจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญทุกท่านร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2567 นี้ ณ บริเวณศูนย์ศิลปวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาเฉลิมพระเกียรติบ้านโพนและบริเวณหนองสาธารณะหนองสิมมีกิจกรรมในเรื่องการสืบสานวัฒนธรรมตั้งแต่วันแรกของการจัดงานปีนี้จัดยิ่งใหญ่วันที่ 29 พฤษภาคม 2567 ชมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีกาฬสินธุ์ตลอดวันภาคค่ำชมการแสดงวงโปงลางโรงเรียนคำม่วงและมินิคอนเสิร์ตมอสกาฬสินธุ์
เอาจนนี้ดูย้อนๆฟอนใส่กันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอีพ่อเด้อผู้เบาด้านหน้าเวที ผู้เบาเสือแดงนะอีพ่อนะ
วันที่ 30 พฤษภาคม 2567 ชมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีกาฬสินธุ์ตลอดวันภาคค่ำชมการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ผ้าไหมแพรวาที่ชนะเลิศผ่านการประกวดชมการแสดงของวิทยาลัยนาฏศิลป์มินิคอนเสิร์ตเดือนเพ็ญอำนวยพร
นักเก็บผู้สาวใต้ไฟแสงเงาดื่มเหล้าแบล็ก รีบตอนประแดกแจกไม่ได้ที่เทียงนาน้อย ได้เที่ยวคาเฟ่ชิมมาแพงเล่มแกงเกียดน้อย ดื่มบ่มองหอยจากคนคอยกี่นอนเพียงนา
วันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ชมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีกาฬสินธุ์ตลอดวันภาคค่ำชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านหมอลำเฟสติวัลของสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ชมมินิคอนเสิร์ตหมอลำสมจิตบ่อทอง
จนแสนจนจนแสนจนโลกคนขาดเงินทองตาไม่มองเพราะใจเสียห้องแหลกเลวที่ไหนเขาจะมารัก
วันที่ 1 มิถุนายน 2567 ชมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีกาฬสินธุ์ตลอดวันภาคบ่ายร่วมชมการแห่ขบวนบั้งไฟแพรวากาฬสินธุ์ของชุมชนขบวนสร้างสรรค์เชิงวัฒนธรรมของเยาวชนและเชิญร่วมรับชมพิธีเปิดชมการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมชุดบั้งไฟผ้าไหมแพรวากาฬสินธุ์ร่วมแสดงโดยศิลปินรับเชิญอีทโปงลางสะอ่อน ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของศิลปินค่ายภูไทยเรคคอร์ดนำโดยจินนี่ภูไทยและหมออั๋นสุดสแนน
ยามห่างไกลลับตา สัญญาก็เสื่อมความหมาย ตัวแปรแทรกซึมโดยง่าย สุดท้ายรักเราขาดกัน
วันที่ 2 มิถุนายน 2567 ทำบุญตักบาตรที่วัดโพธิ์ชัยบ้านโพน ชมสาธิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของดีกาฬสินธุ์ตลอดวัน ชมจุดบั้งไฟถวายพญาแถน ร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุควงข้าวเหนียววาไรตี้ และหมอลำโจ้นฤพล ปูเก้อารยา เนยวดีเสียงทอง แฮกวนันตชัย เต็มวง ปิดท้ายการแสดงคอนเสิร์ตกับตั๊ดชนะชัย ขอเชิญทุกท่านร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีบุญบั้งไฟด้วยกัน เตรียมชุดผ้าไทย ผ้าพื้นเมืองใส่ให้สนุกสนาน มาร่วมงานบุญบั้งไฟด้วยกันด้วยนะครับ